ก็ เย็นนี้ก็ได้ ไหว้พระกันนิดหนึ่งเพื่อจะได้ ให้พระโอกาสได้ ภาวนาจำพรรษา พ่อจันทาก็เลยบอกว่ามา ไกลมาลำบากอยู่เขาลูกนู้นบอกอธิษฐานที่ กุฏิก็ได้นะ นี่เพื่อให้พระเราได้ มี ความ ตั้งใจนั่นเองว่าจะไม่ไป ค้างที่อื่นนาน เอฟหมุนพระลงไปทางนู้นเข้าไหม ก็มีข้อยกเว้นอยู่บ้างในการ ไปทางอื่น เช่นว่าการไป ดูพ่อแม่ที่เจ็บป่วย ค้างคืนได้ ไปกิจนิมนต์นะที่เขามี งานจำเป็นที่ไม่มีพระ อันที่สอง อันที่สามเวลามีพระ ทะเลาะกัน มีในเครือข่ายหรือว่ามีความจำเป็นต้องไประงับอธิกรณ์ อันที่สี่เมื่อมีภัย สมมติอยู่ในอาวาสนี้มีโจรปล้นมีไฟไหม้มีน้ำท่วมอะไรภัย สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกาลเวลานั้นได้ อันที่ห้าก็คือไปแสดงธรรม เช่นว่าไปเปิดอบรม ไปแสดงธรรมตรงโน้นตรงนี้ มีเงื่อนไข 4-5 อย่าง แล้วก็ <coughs> บอกอาณาเขต บริเวณนี้ ที่เราอยู่ ถ้ามีความจำเป็นต้องไปก็มีการบอกสัตหะ บางสำนักเขาเคร่งครัดเขาจะบอกเป็นภาษาบาลีนะ ต่อหน้าพระสงฆ์ บางสำนักก็บอกให้บอกลาเจ้าอาวาส ว่าผมจะไปที่นี่3 วัน 5 วัน 7 วัน มาบอกกัน ฉะนั้นก็เป็นกฎระเบียบต่างๆนี่ก็เพื่อสำหรับคนใหม่คนยัง ไม่รู้ระเบียบวินัยยังไม่รับผิดชอบ ก็ต้องบอก ให้รู้ แต่สำหรับคนมีความรับผิดชอบรู้ระเบียบวินัยดีแล้วก็ไม่ต้องบอก กันเพราะต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างศึกษาต่างคนต่างทำความเข้าใจ แล้วก็เคารพกฎกติกามีความรับผิดชอบ อันนี้เพื่อ ป้องกัน ไม่ให้พระสงฆ์ผู้ยังอ่อนแอยังไม่รู้วินัย หรือยังไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐานเข้มแข็งนี้ไป ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะให้กับคนอื่น ได้ ก็เป็นโอกาสให้ชาวพุทธของเราได้ มีหรือนักปฏิบัติ พระสงฆ์ของเราได้พักปฏิบัติพัฒนาตนเอง ถือว่าเป็นโอกาส พิเศษ ก็มีการทำ แต่ละวัดก็จะมีธรรมเนียมหลายๆอย่างนะแล้วแต่ว่าถ้าสมาชิกเยอะ เขาก็ต้องการเอาใจสมาชิกต้องการทำเป็นแบบอย่าง เป็นการสร้างกิจกรรม เพื่อมีส่วนร่วมให้กำลังใจให้ผู้ใหม่ได้ศึกษา ให้ก่อให้เกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้น ว่าชาวพุทธเรามีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมมันดีงาม บางสำนักก็ถือเอา <coughs> โอกาสเนี่ยเป็นโอกาสในการเผยแพร่ธรรม มีการกิจกรรมหลายอย่าง ตั้งแต่เช้าจนเย็น อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเพื่อ จะลงศรัทธาสร้างแรงจูงใจ การสร้างคุณงามความดีขั้น สูงขึ้นไปนะ อย่างทางเรานี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แต่ละคน รับทราบอยู่แล้วสมมุติ เราก็ มีความจำเป็นน้อยลงที่ไปจัดกิจกรรมอะไรเพื่อเป็นการ สร้างแรงจูงใจ เสียเวลา เราก็เอาเวลาอันนี้ไปแสวงหาสาระที่สูงกว่า ที่มันเป็น สาระ เหมือนผลไม้บางประเภท ก็มีเปลือกหนาบางประเภทก็มีเปลือกบาง บางประเภทก็มี เปลือกที่กินได้เลย อย่างองุ่น ฝรั่ง พุทรา มีเปลือกที่กินได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องไป ปลอก แต่ ผลไม้บางอย่างต้องปอกเปลือกนิดหน่อยมะขาม แอปเปิ้ลส้ม อะไรพวกนี้ ผลไม้บางอย่างก็ต้องปอกเปลือกเยอะหน่อย ทุเรียนมะพร้าว ส้มโอ แตงโมมังคุดอะไรพวกนี้ก็เปลือกหนาหน่อย พวกนี้ก็ จะ คนเราเหมือนกันยังมี สมมุติเยอะอยู่ยังไม่รู้อะไรมากนักก็ใช้ประเพณีเยอะหน่อยเปลือกหนา คนที่มี รู้เรื่องอะไรพอปานกลางแล้วก็เปลือกบางหน่อยพอสมควรนะ แต่คนที่รู้เรื่องดีแล้วก็ กินได้เลย เปลือกที่กินได้เลยโดยเฉพาะอย่าง ฝรั่ง องุ่นอย่างนี้นะ อันนี้คือ สาระในสิ่งที่ทำ ที่นี่พรรษานี่ก็ในช่วงอาทิตย์แรกนี่ก็จะ ทำความเรียบร้อยให้กับที่พักอาศัยกันเช่นที่พักยังไม่ เรียบร้อยกุฏิยังไม่เรียบร้อยก็ช่วยกันซ่อมแซมเพราะในช่วง ที่แล้วมาเราไม่ได้อยู่วัดกันไปแสวงหาปฏิบัติที่นู่นที่นี่ ไปเผยแพร่ กลับมาแล้วก็มีโอกาสได้ซ่อมแซมเสนาสนะ ก่อสร้าง บางส่วนที่จำเป็น ก็มีกุฏิ 2-3 หลังที่เราต้องทำให้มันดีก็ภายในอาทิตย์นี้ หลังจากอาทิตย์นี้ไปแล้วก็จะให้พระเรา เก็บอารมณ์ ตามจุดที่ต่างๆเสนาสนะพร้อมแล้วเห็นญาติโยมก็เหมือนกัน ใครต้องการ เก็บอารมณ์ก็ บอก นี้เพื่อจะได้ศึกษาในรายละเอียด สำหรับการ สอบอารมณ์ก็จะให้มาพบกันเป็นคราวๆไป เช่น3 วัน 5 วัน 7 วันพบกันครั้งหนึ่งแล้วแต่ ใครมี อารมณ์มีปัญหาต้องมา ซักถามศึกษากัน สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ เก็บสัก5 วัน 7 วันก็ออกมาพักสัก ระยะหนึ่งก็เข้าไปใหม่นะ ที่เข้าไปนี่เพื่อที่จะไป ศึกษาความสมดุลว่าเรา กายกับใจเนี่ยให้มันสมดุลกันอย่างไร คือหาความพอดีของมันนะ ถ้ามันพอดีแล้วมันก็จะไม่ทุกข์นะกายพอดีไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่หนาว ใจพอดีก็ไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลง มันเป็นกลาง แต่ถ้าเรายังมีความไม่สบายกายไม่สบายใจอยู่แสดงว่า มันไม่พอดีมันจะต้องเอียงไปทางใดทางหนึ่งแต่ช่างเราเนี่ย มันถึงได้เกิด ภาวะอันนั้นขึ้นมา ใน การสมดุลทางด้านจิตใจเนี่ยมันยากกว่าร่างกายมาก ร่างกายที่เขาปรับสมดุลได้ ในเกมกีฬาต่างๆเราก็จะเห็น เป็นมหัศจรรย์ เช่นการไก่แสดงกายกรรมของจีนการแสดงกายกรรมยิมนาสติก หรือการแสดง ผาดโผนอะไรที่ไม่มีอันตรายแต่ดูเหมือนเป็นจะน่าจะเป็นอันตราย นี่มันก็สร้างความสมดุลในตัว ในแง่ของทางกาย แล้วในแง่ของความสมดุลในธรรมชาติธาตุสี่ในตัวเราก็เหมือนกันถ้าสมดุลพอดีก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย มีการบริหารรักษาดูแลความสมดุลอย่างใกล้ชิด ร่างกายนี้ก็อยู่ ได้นานมีความพร้อมในการที่จะทำงานได้ตลอดเวลานะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยศาสตร์แพทย์ทางเลือกเขาทำได้ หลายอย่างสามารถจะทำให้ อายุของ DNA อายุของโครงกระดูกอายุของ อวัยวะบางส่วนให้มีอายุยืนกว่าเดิมก็ได้ นะ อายุยืนกว่าเดิมเช่นคนอายุ60 70แล้วก็สามารถทำ เซลล์ทำกระดูกโครงสร้างเนี่ยให้เหมือนอายุคน20 30อย่างนี้ก็มี ทางด้าน แง่ของวิปัสสนาก็ตามเมื่อก่อนเราจะต้อง เรียน ตำราเรียน คาถาเรียนวัดปฏิบัติอะไรหลายปีกว่าจะได้ ลงมือภาวนา แต่ทุกวันนี้ มันพัฒนาพอ ศึกษาอ่านหนังสือฟังครูบาอาจารย์ก็ภาวนาได้เลยนะ แล้วก็บางคนก็ได้ผลดีกว่าพระที่ บวชปฏิบัติมานานหลายสิบปีก็มีนะ เพราะได้อาศัยเทคโนโลยีสมัยใหม่ทางด้านรูปธรรมนามธรรม เข้ามาช่วย นะ ใน ธรรมชาติหลักอันหนึ่งที่เรา จะต้องเอามาใช้ในแง่ของการปฏิบัติ เพื่อความสมดุลก็คือความเป็นธรรมชาติธรรมดา นะความเป็นธรรมชาติธรรมดา อะไรก็ตามที่มันเป็นธรรมชาติดั้งเดิมของมันนะมันจะมี ภูมิต้านทานในตัวของมันเองมันจะมีความสมดุลในตัวของมันเอง มันจะมีการปรับตัวของมันเองดำรงอยู่ได้ อย่างต้นไม้เนี่ย ที่ธรรมชาติ มัน เป็นธรรมชาติที่เข้มแข็งเนี่ยมันก็จะปรับของ มันอยู่ได้ทุกฤดูกาล นะตากแดดตากฝนตากลม อย่างไรมันก็อยู่ได้ แต่ถ้าหากว่าพืชอีกประเภทหนึ่งที่มัน ไม่เข้มแข็งปรับตัวไม่เก่งมันก็จะ แดดออก หรือฝนตกน้ำท่วมมันก็ทำท่าจะตาย คนเราก็มีสองประเภทคือประเภทที่เข้มแข็งคือปรับตัวได้เก่งสามารถ มีความอดทนสูงร่างกายเข้มแข็ง ไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรได้ง่าย นี่ก็เรียกว่าประเภท มีภูมิต้านทานปรับ ตัวเองได้ดี แต่อีกประเภทหนึ่งก็ ด้านร่างกายก็อ่อนแอเป็นโรคภัยไข้เจ็บด้านจิตใจก็อารมณ์แปรปรวนปั่นป่วนได้ง่ายไม่คงที่ นี่ก็ประเภทล้มลุก ชีวิตก็ล้มลุกคลุกคลานนะ แต่แล้วก็อย่างประเภทของพืชเนี่ยมันเป็นประเภทหรือสปีชีส์ไหนก็อันนั้นพัฒนาไม่ได้เราจะพัฒนาให้ต้นมะเขือมันเข้มแข็ง เหมือนต้นฝรั่งอย่างนี้ก็ไม่ได้ เราพัฒนาต้นมะละกอให้มันเข้มแข็งเหมือนต้นเต็งต้นลังอย่างนี้ก็ไม่ได้มันเป็นสปีชีส์ของใครของมัน แต่คนพัฒนาได้จากคนที่อ่อนแอที่สุดพัฒนาให้เข้มแข็งที่สุดก็ได้คนที่ ฉลาดน้อยที่สุดก็พัฒนาให้ฉลาดมากที่สุดก็ได้นี่คนที่มัน มี การปรับได้ดีกว่าสัตว์กว่าพืชตรงนี้เองนะ เพราะนั้นเราก็มีโอกาสมีทางเลือกแต่ให้เราต้องรู้จุด ขาดจุดบกพร่องจุดอ่อนของตัวเองจริงๆว่าเราขาดอะไรจริงๆเราอ่อนด้านไหนจริงๆพอเรายอมรับปั๊บเราก็หาทางแก้ไขถูก แต่ส่วนใหญ่เราก็มัน แก้ไขไม่ถูกก็ว่าเราไม่ยอมรับตัวเอง เราเป็นคนอ่อนแอก็ทำท่าเป็นคนเข้มแข็ง เราเป็นคนเข้มแข็งก็ทำท่าเป็นคนอ่อนแอ เราเป็นคนรู้มากก็ทำท่าเป็นคนรู้น้อยเราเป็นคนรู้น้อยก็ทำท่าเป็นคนรู้มาก อย่างนี้เป็นต้น มันยากตรงนั้นมนุษย์คือไม่ค่อยยอมรับความจริง อีกอย่างหนึ่งก็ไม่เห็น ความจริงในตัวเองว่าจริงๆเราจุดอ่อนเราอยู่ที่ไหนคืออะไรเราก็มองไม่เคยเห็น เราจะให้คนอื่นดูเอาแต่ให้คนอื่นดูเอามันมีผลเสีย ผลเสียตรงที่ว่าเราจะขาด โอกาสในพัฒนาตนเองเพราะเราไม่รู้จุดอ่อน แต่พอเรารู้จุดอ่อนด้วยตัวเองแล้วนี่มันมีโอกาสพัฒนาตัวเองให้ เข้มแข็งได้นะนี่คือข้อดีของวิปัสสนา วิปัสสนานี่จะทำกายทำใจให้เป็นธรรมชาตินะเมื่อเป็นธรรมชาติแล้วมันก็จะปรับตัวได้ดีปรับตัวได้เร็ว มันดินน้ำลมไฟตามธรรมชาติเนี่ยเขาไม่เน่าไม่เสียง่ายนะ เขาเรียกเป็นธรรมชาติแต่พอมาปรุงมาแต่งมาผสมผสานเข้าไม่เป็นธรรมชาติละ เป็นของปรุงแต่งไปเป็นของสมมุติไป น้ำ ที่เป็นธรรมชาติคือน้ำใสดีๆอยู่ใน ที่สะอาดใสน้ำคลองใสสะอาด พอมันถูกปลอมปนแต่งเป็นอันอื่นน้ำก็เน่าเสียละ มันไม่เป็นธรรมชาติเพราะว่ามีสิ่งปรุงแต่งมันก็จะเสีย แต่ถ้าเป็นดินน้ำลมไฟที่เป็นธรรมชาติของมันมันก็ไม่เน่าไม่เสียน้ำจะทิ้งไว้นานเท่าไหร่ก็ไม่เสีย อากาศนั้นจะ ทิ้งไว้นานเท่าไหร่ก็ไม่เสียดิน ไฟก็เหมือนกันนะ เพราะนั้นร่างกายของเราจะทำไงให้ธรรมชาติธาตุสี่ ได้รับแต่สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติที่สุด อย่างคนสมัยโบราณเข้มแข็งเพราะว่าเขาได้กินอาหารธรรมชาติมากที่สุด เป็นธาตุที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติ เขาก็อายุยืนเข้มแข็ง สติปัญญาดี พอมาสมัยนี้เราปรับตัวตรงนี้ไม่ค่อยเก่งโครงสร้างเราก็เสียไปนะ ความเข้มแข็งลดลงสติปัญญาลดลงนะ ความ มีคุณสมบัติต่างๆลดลง เพราะว่าเราหาจุด ปรับสมดุลของตัวเองไม่เจอ ก็ไม่สามารถที่จะสร้างความเข้มแข็งในด้านต่างๆได้ แต่พอเรามาปฏิบัติคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย ประการแรกที่สุดเราต้องค้นหาจุดอ่อนของตัวเองให้เจอจุดด้อย พอเจอแล้วเราก็จะพยายามแก้ไขมันไปเรื่อยๆทุกวัน มากบ้างน้อยบ้าง ประการแรกต้องเห็นนะสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นจุดดีหรือจุดเสีย จุดดีก็รักษาไว้จุดเสียก็แก้ไข แต่ส่วนใหญ่เราจะเอาจุดที่ดีจุดที่เสียเราก็ เมมอนซ่อนเร้นปกปิดปิดบังไปไม่ให้ใครรู้ แต่มันก็ไปไม่รอดนะ แต่ถ้ายอมรับความเป็นจริงเสียแล้วก็นำมา บอกกล่าวแก้ไข คนนี้ก็จะเข้มแข็งได้ไวนะเพราะได้รับการปรับ ดังนั้น คำว่าธรรมะคือธรรมชาติจึงถูกต้องที่สุดเลย คือกลับไปสู่ธาตุเดิมของตัวเองเป็นธรรมชาติ ป่าไม้ธรรมชาติกับป่าปลูกเนี่ยต่างกัน เราปลูกสวนยางร้อยไร่พันไร่ก็ไม่มี แหล่ง น้ำตาน้ำ น้ำไหลน้ำตกไม่มีแต่ถ้าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติมันจะมี ตาน้ำมีแหล่งน้ำมีน้ำซับน้ำซึม เพราะฉะนั้นธรรมชาติเนี่ยมันก็จะ เอื้อต่อกันและกัน มีดินก็เอื้อต่อน้ำมีน้ำก็เอื้อต่อลมมีลมก็เอื้อต่อไฟ แต่ถ้าสิ่งไหนที่ปรุงแต่งมันไม่เอื้อต่อเพื่อนเป็นตัวของมันโดดๆตัวของมันโดดๆมันเป็นอัตตานะ แต่ที่มันปรับเพื่อสมดุล ทุกส่วนให้ เข้ากันได้ก็เรียกว่าเป็นอนัตตาคือมันปรับได้เปลี่ยนแปลงได้ไม่มีรูปตายตัวแน่นอนไม่มีอัตตาตัวตนแน่นอนสามารถเปลี่ยนแปลงรูปไปได้ตามความเหมาะสม นะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าชีวิตของเรานี่มีค่ามากเพราะว่ามันมีคุณสมบัติพิเศษหลายอย่าง แต่เราหา คุณสมบัติพิเศษแล้วนั้นให้พบกันแล้วกัน เพราะฉะนั้นมีหมอทางเลือกบางคนก็ถือว่าทุกคนเป็นอัจฉริยะได้แต่ขอให้ค้นพบ ขอให้ค้นหาให้พบ มันถ้าจะจริงนะจริงแต่ว่าเราส่วนใหญ่เราก็ไม่พยายาม ค้นต่อเราก็พอใจเท่าที่เราได้มาเนี่ยพอใจแล้วแค่นี้ก็พอกินแล้ว เราก็มักจะ สันโดษซะก่อน แต่ความจริงแล้วทำไหนที่ดีทำไหนที่เป็นกุศลเนี่ยพุทธเจ้าว่าไม่ต้องสันโดษ ไม่ต้องสันโดษคือไม่ต้อง พอใจเท่าที่มีแต่เอาให้มากกว่านั้นก็ได้เพราะทำมันเป็นกุศลไม่จะดีฝ่ายเดียว นะดังนั้นเองใน ช่วงพรรษาเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นการสมมุติเป็นกาลสมมุติก็ตามแต่ว่า มันก็เป็นประโยชน์แต่เมื่อผู้คนยอมรับ ใช้เป็น หลักฐานอ้างอิงได้ ฉันยังไปไม่ได้ฉันคาพรรษาเขาก็เชื่อละ มันจริง ดังนั้นสมมุติมันในแง่ทุกว่ามันเป็นหลักอ้างอิงเป็นหลัก สังคมยอมรับนะ แต่ในส่วนปรมัตถ์นี่เป็นตัว รักษาใจของใครของมันนะบางทีก็ เอาไปใช้แทนสมมุติไม่ได้นะบางทีเราเอาไปใช้แทนสมมุติคนอื่นไม่เข้าใจก็รับไม่ได้เหมือนกันนะ ดังนั้นในช่วงของการมาเข้าพรรษาที่นี่ ท่านผู้ใดมีความตั้งใจ ก็เชิญหรือมาเป็นระยะก็ได้มาตลอด ก็ได้แต่ขอให้มาปฏิบัติมาศึกษาร่วมกัน ในธรรมที่เรายังไม่รู้ไม่เห็นให้มันรู้ไม่เห็นในธรรมที่เรายังไม่ถึงให้มันถึง ในธรรมที่ยังไม่บรรลุให้มันบรรลุ นะ ก็เรามีทางของเราอยู่ โดยอาศัยการสื่อนำ โดยวิธีการหลวงพ่อเทียน เป็นแรงจูงใจนะทีนี้เราทำไปแล้วมัน ติดขัดตรงไหนมันขัดข้องตรงไหนแล้วก็มา วิเคราะห์วิจัยช่วยกัน แล้วก็ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ นั้นเบื้องต้นนี้จะต้องสำรวจตรวจสอบ กายใจของตัวเองว่าเรามีข้อ อ่อนด้อยข้อบกพร่องข้อ ที่ต้องแก้ไขอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็ ทำ บัญชีออกมานะ แล้วก็แก้สมมติเรามีข้ออ่อนด้อย จึงต้องแก้ไขถึง10 อย่างแล้วก็ทำออกมาเป็นอย่าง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  ทีนี้ เราจะแก้อันไหนก่อนใน3 เดือนเนี่ยสมมติเรามี10 อย่าง แก้อันไหนได้หมายความว่าอันนั้นมันก็หายไปเลยนะไม่กำเริบถ้ามันเกิดรูปได้อยู่แก้แล้วมันกลับมาอยู่อันนี้ก็เลยยังแก้ไม่หมดถ้าเป็นการมองตัวเองก็มองได้ไม่ครบ เพราะมันแก้จุดด้อยได้ไม่หมดแต่ถ้าเรามองตัวเองได้ครบทุกด้านมันจะแก้ได้หมด ทุกข์มันก็ไม่มีที่เกิด นะ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องเก็บปฏิบัติตลอด3 เดือนก็เพื่อหนึ่งแสวงหาความสมดุลของกายของใจ เมื่อร่างกายใจสมดุลกันแล้วนี่มันจะมีอานิสงส์5 ประการ หนึ่งก็คือทำให้ กายใจบริสุทธิ์ศีลบริสุทธิ์ สอง ทำให้ไม่ทุกข์ด้วยความคิด สาม ทำให้ สบายกายสบายใจ สี่ ทำให้เข้าถึงสัจธรรมที่สมควรจะถึง ห้า ก็คือทำ เป้าหมายสูงสุดของชีวิตให้เกิดขึ้นได้ คือพระนิพพานนะอันนี้คือ อานิสงส์5 ประการเนี่ยถ้าเราทำสมดุลได้ถูกต้อง นะ นั่นก็คือการ ใช้สติ ปัฏฐานเข้ามาสมดุล ด้วยวิธีการต่างๆนะ ทีนี้สำหรับสเกจประจำวันก็คือช่วงเช้า ตี 4พระจะตีระฆัง จากตี 4ถึงตี 5นี่ใครจะทำกิจกรรมออกกำลังกายเดินจงกรมดื่มน้ำทำดีท็อกอะไรก็แล้วแต่ ตี 4ถึงตี 5 ตี 5เราก็ มา ทำวัด ถึงตี 5:30พระท่านก็จะไป เตรียมตัวบิณฑบาตเราก็นั่งคุยธรรมะสอบอารมณ์ถามปัญหากันต่อถึง 6 โมง 6:30นะ จากนั้นเราก็ไปทำธุระส่วนตัวสักพักรับอาหารเช้า 7 โมง หรือบางทีอาจจะก่อนหน้านั้นก็ได้แล้วแต่แม่ครัวนะ เสร็จแล้วทำธุระส่วนตัวประมาณ 8 โมงหรือ 8:30ก็เข้าที่ปฏิบัติจะเอาทั้งตามกุฏิ ข้างล่างก็ได้จะมาที่นี่ก็ได้นะ แล้วก็ 11 โมงหรือ 10 โมง ยังไม่ถึง 11 เดียวก็ระฆังรับอาหารกลางวันขึ้นมารับ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันหลายคนก็อยากให้มารับร่วมกันที่นี่เพราะในครัวอาจจะแออัดก็ได้ที่นั่งไม่พอ เป็นระเบียบ นะ พอไป 12 โมงหรือ 12:30 เราทำธุระส่วนตัวเสร็จเราก็หาที่ปีกปฏิบัติ ช่วยข้างล่างก็ได้มาแถบนี้ก็ได้นะแล้วแต่สะดวก ทีนี้ เวลาเราไปปฏิบัติก็อย่างที่กล่าวมาเนี่ยเพื่อศึกษาสมดุล ของเราตลอดเวลาที่เราเดินเนี่ยจะทำไงให้ร่างกาย มันทุกข์น้อยที่สุดเราแก้ไขเป็นไหม เดินจนขาแข็งแรงตก อย่างนี้ก็ไม่ใช่แสดงว่าทุกข์มากแต่เราก็ไม่แก้เพราะเราไม่รู้จัก ความสมดุล อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ เดินไปแล้วมันเบาไปเดินไปมันสบายไปเดินไปก็เบากายเบาใจไปนี่แสดงว่าสมดุลเป็นละ แต่ถ้าเดินไปหนักกายหนักใจไปเรื่อยๆสมดุลไม่เป็น ก็ถือว่าไม่ถูกละนะเราก็มาปรับใหม่ เดินไปง่วงบ้างเดินไปขี้เกียจบ้างเบื่อบ้างฟุ้งซ่านบ้าง อะไรพวกนี้แสดงว่ามันไม่สมดุลเราก็หาทางวิธีปรับ แต่ปรับในที่หมายถึงว่าปรับทีละตัวที่มันเกิดตัวไหนเกิดก่อนก็ปรับตัวนั้นก่อนปรับสมดุล หาความสมดุลให้เจอ มันจะพอดีนะเมื่อไหร่มันพอดีไม่ง่วงเมื่อไหร่พอดีไม่เบื่อเมื่อไหร่มันพอดีไม่ฟุ้ง เมื่อไหร่พอดีแล้วมันไม่ปวดไม่เมื่อย แต่ที่มันเป็นอย่างนั้นให้เห็นแสดงว่ามันไม่พอดี เราก็หา วิธีต่อไปนะหลายๆวิธีเดินหน้าบ้างถอยหลังบ้างเดินช้าบ้างเดินเร็วบ้างนั่งบ้าง นั่งก็ได้หลายอิริยาบถ10 กว่าอิริยาบถ ปรับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เห็นกายเห็นใจของเขาไม่ กระวนกระวายไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนโปร่งเบาสบายใจก็ไม่มีอะไรที่ขุ่นมัวเศร้าหมองหรือมีอะไรที่ข้องคา แต่รู้สึกปลอดโปร่งลมสบายอยู่เสมอก็แสดงว่าสมดุลแล้ว แต่ในกรณีที่ไปปรับไปแก้แล้วมันไม่เกิดอย่างที่ว่านี้ก็แสดงว่าเรายังเข้าใจไม่ถูกก็มานั่งคุยกัน ตอนเย็นๆนะเป็นอย่างนี้ทำไง แก้ไขแล้วก็ไป ทดลองวันใหม่อีกนะ นี่คือ ที่เราในช่วงที่ให้ไปปฏิบัติจนไปถึงนู่น 5 โมงเย็นนะ 5 โมงเย็นแล้วก็มา ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูที่อยู่ที่พักอาศัย กวาดใบไม้เสร็จแล้วก็ ไปหาที่อาบน้ำอาบท่า ในอาบเสร็จก่อนก็มา เดินจงกรมเล่นทางด้านหน้านี้ ไปเรื่อยๆสลับเดินสลับนั่งสลับ ศึกษาไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งเราก็จะมา นั่งสอบอารมณ์สนทนาธรรมกันจนถึง 3 ทุ่มก็ถึงเวลาพัก เป็นอย่างนี้ทุกวันนะ ตราบที่เรายัง มี เวลากันอยู่ศึกษาที่นี่ งั้นตอนเย็นอย่างนี้ก็สมควรกี่เวลาเนาะเราจะได้พักผ่อนนอนหลับกัน ตื่นมาพักก็ตีละครั้งตีสี่อย่างที่ว่าหลับให้สบาย ไม่ต้องวิตกตื่นมาไม่ทันก็ไม่เป็นไร เราให้มาทันตี 5ก็ได้นะ กลับหลับกัน